หมากูบอบช้ำไหมโอ้อยู่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีครับโอ้เต็มที่วันนี้เต็มที่เลย
ขอ15 นาที
เอาเลย จัดการเลยเด้อเรารู้ศักยภาพเด็กแล้ว
ให้มาก่อนให้มาก่อน เข้าในเลย ให้มา มาก่อน ไอ้น้ามาน้าเส้นมาน้าเส้นเร็ว มวยเส้น
ว่าไงสิอยู่ว่าไงเดี๋ยวถ่ายอยู่ หวานนี่แหละแพ้ลูกโทษ
ผมคิดว่าชนะในเกมไปแล้วลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายก็เตะไม่เข้าอีก คนดวงมันช่วยแกจะทำไง เคยไปอุ่นเครื่องอยู่หนองสองแล้ว
เป็นทุกที่เจอมาแล้วนะ
เมื่อวานเราทำในเกมไม่ได้แหละ
รู้ติดเลยนะดอกกูบ่ดอกมาบอก โคตรหลังไง
โค้ชไปบอกว่ามันมาดามันโอ้ยดา ถ้าเป็นนักกีฬาเราบอกให้เพื่อนปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วมันรับไม่ได้
บิวหมายเลข7บิวดูน่ะดูหมายเลข7หมายเลข7นั่นน่ะ สอน ดูสอนนั่นแหละดู จ่ายยิงจ่าย กล้าเล่นกล้าเล่นดูล็อกลบไปกล้าเล่น ไปจิ้มเร็ว ไปเร็วไป จ่ายหน้ามี ไอคอนมีนะ เปิดเลย เปิดเลยไอคอนมีนะ ฮะ